สวัสดีค่ะท่านผู้ชมทุกท่านค่ะ แล้วก็สวัสดีชาวราศีมังกรลัคนามังกรนะคะ ก่อนอื่นอาจารย์ขอขอบพระคุณนะคะ ทุกการติดตามทุกไลค์ทุกแชร์ที่มีให้กับอาจารย์นะคะ ขอบพระคุณมากมายเลยค่ะ วันนี้เป็นการอ่านดวงความรักรายปักษ์นะคะ คุมเนื้อหาตั้งแต่วันที่ 1 มีนาคมถึง 15 มีนาคม 2567 นะคะ เราจะเริ่มต้นที่การอ่านพื้นฐานดวงให้กับ ชาวมังกรก่อนนะคะ พลังงานไพ่ขึ้น 8 เหรียญค่ะ ไพ่ดีมากเลยค่ะ ไพ่ใบนี้จะโดดเด่นในเรื่องของการงาน การหาเงินหารายได้นะคะ ท่านจะมีความสามารถมีพรสวรรค์ มีความชำนาญเป็นพิเศษในสิ่งที่จะทำแบบคนอื่นทำได้แต่ไม่ดีเท่าท่านนั่นแหละ เพราะฉะนั้นไม่ว่าท่านจะทำอะไรหรือ ไปที่ไหนใครๆเขาก็เปิดรับอ้าแขนรับในความสามารถของท่านนะ หาเงินเก่งทำงานเก่งค่ะ ไพ่ สี่ถ้วยนะคะแต่นั่นแหละค่ะก็อาจมีบางประเด็นที่ยังไม่ได้ ดังใจก็มีเนาะแต่ คือมันดีแล้วแหละแต่เพียงแต่ ชาวมังกรก็ยังมีความรู้สึกว่า เราอยากทำให้มันดีกว่านี้อะไรประมาณนี้นะในเรื่องของงานเนี่ยท่านปรารถนาแบบ ความสำเร็จใหญ่ๆแต่ท่านได้นะในที่สุดแล้วเนี่ยเพราะว่าอะไรราชาเหรียญขึ้นมาแล้วไงจาก8เหรียญข้ามไปเป็นราชาเหรียญแล้วนะคะเพราะฉะนั้นก็คือความสำเร็จรออยู่แน่นอนไม่ว่าจะเป็นเรื่องของ ความ เขาเรียกว่าการงานมันจะต้องมีทีมงาน Lover หรือ Page of Cup อาจจะเป็นเรื่องของทีมงานลูกน้องบริวาร นะคะก็ยัง สามารถที่จะ หาได้แล้วก็มีคน ช่วยเหลือในเรื่องของการแบ่ง เบาภาระให้ท่านได้ด้วยเหมือนกันนะคะ ไพ่เก้าดาบถึงแม้ว่าจะมีความกังวลแต่ท่านก็สามารถที่จะ เคลียร์และจัดการปัญหาอะไรที่มัน คอย เขาเรียกว่าคอยถ่วง ในความก้าวหน้าของท่านก็มีนะแต่ท่านก็จัดการได้เนี่ยเห็นไหมคะไพ่ justice ขึ้นมานะคะเพราะฉะนั้นถ้าเป็นเรื่องของลูกน้องบริวาร นะคะท่านก็สามารถจะจัดการได้หนักใจแต่ท่านก็จะไม่ง้อนะถ้าลูกน้องคนไหนแข็งข้อท่านพูดอะไรแล้วไม่ฟังเนี่ยท่านมีความเฉียบขาดJustice ขึ้นมาเนี่ยเฉียบขาดเลยค่ะ ตัดออกไปเลยแล้วก็หาคนใหม่มาเทรนงานกันใหม่อะไรอย่างนี้ได้ นะคะนี่ก็คือชาวมังกรนะจะไม่ง้อนะ แล้วก็ยังแปลในเรื่องของ งานที่ท่านสามารถที่จะ เหมือนกับขึ้นตำแหน่งใหญ่ผู้หลักผู้ใหญ่นะตำแหน่งหัวหน้าเจ้านายอย่างเงี้ยผลักดัน ทำให้ท่านถูกโปรโมทได้หลายๆขั้นก็ได้ ไม่ว่าจะเป็นงานราชการหรือรัฐวิสาหกิจโตแบบก้าวกระโดดเลยนะเนี่ยก้าวกระโดดเห็นไหมไพ่ Action นะดีมากเลยค่ะ ยิ่งไพ่ Major ปิดใบสุดท้ายเป็นไพ่ ความถูกต้องความยุติธรรมความชัดเจนด้วยแนวเรื่องของงานเรื่องของธุรกิจก็นั่นแหละอันเดียวกันแหละเติบโตนะการเรียนก็เหมือนกันนะคะใครอยู่ในวัยเรียน บางท่านอาจจะคาดหวังใน ทุ่มเทมากคาดหวังเกียรตินิยมก็มีโอกาสได้เลย ทุ่มเทเต็มที่ เหมือนพลังงานไพ่8เหรียญนะ กังวลได้แต่ไม่ได้เป็นอุปสรรคในการทำนั่นเองนะคะ เรื่องของการงานการเรียนอาจารย์ก็จะแปลประมาณนี้นะคะส่วนเรื่องการเงินบอกอยู่แล้วว่าเงิน จาก8เหรียญเป็นราชาเหรียญมั่นคงมากๆเลยนะคะ มีแต่แบบรายได้เข้ามาเป็นกอบเป็นกำโอ้สร้างความมั่นคงท่านมีเกณฑ์ซื้อทรัพย์สินบ้านที่ดิน ได้ซื้อรถก็ได้นะคะก็มีแบบนี้เกิดขึ้นในเรื่องของ การงานการเงินถ้าเป็นเรื่องของความรักล่ะ แน่นอนค่ะมี Lover มี Justice นะมีสี่ไม้จากที่อาจจะมีปัญหามีมือที่สามเข้ามาวุ่นวายในความรักของท่าน แต่ก็ไม่ได้ถึงขั้นทำให้ ความรักของท่านต้องพังต้องแตกแพแตกอะไรขนาดนั้นไม่ใช่ มีเข้ามาในการทดสอบอีกฝ่ายด้วยซ้ำว่า รัก ที่แท้จริงเป็นยังไง นะคะอย่ามาวอกแวกอะไรประมาณนี้นะ ชาวมังกรไม่ชอบหรอกอะไรประมาณนี้นะคะแต่ในที่สุดแล้วเขาก็ เลือกท่านนะอะไรที่เข้ามาอาจจะเป็นคนของท่านก็นิ่งๆแหละแต่มีคนเข้าหาอาจารย์มองอ่ะ มันก็มีฝ่ายมากระแสะอะไรประมาณนี้เป็นธรรมดาค่ะแต่ตัวคนรักของท่านหนักแน่นพอไม่ต้องกังวลไพ่มันขึ้นแบบนี้นะ อ่ะโอเคทีนี้เรามาต่อด้วยดวงความรักกันอีกครั้งคนมีคู่นะ พลังงานไพ่10เหรียญ ไพ่ใบนี้เปิดหีบเงินโชว์เงินโชว์ความมั่งคั่งร่ำรวยเลย อันเนี้ยของแท้เลยโชว์ เรามีดีต้องโชว์นั่นเองนะคะหรือถ้าความรักเห็นกุญแจไหมคะกุญแจเปิดหีบเงินก็เป็นการเปิดใจยิ่งมีดอกทิวลิปสีแดงๆเนี่ย สองดอกมันก็แปลถึงความรัก ระหว่างท่านกับเขาแหละกำลังสุกงอมก็ได้นะ การประคับประคองความสัมพันธ์ถ้า มีอะไรที่มันอาจจะมีความแตกต่างกันบ้างแหละคนเราเหมือนเหรียญมีสองด้านอยู่แล้วนะ แต่มันก็สามารถอยู่ด้วยกันนะใช่ไหมคะมันมีหัวมันก็มีก้อยอะไรประมาณนั้นนะก็ยังไปต่อกันนะคะ คนมีคู่นะ ใคร ไม่เข้าใจกันอะไรก็กลับมาคุยอ่ะ return อ่ะ6ถ้วยปรับความเข้าใจกันนะรักกันมากขึ้นเติมเต็มความรักให้กันสร้างฝันอนาคตร่วมกันค่ะไพ่7เหรียญอาจจะมีเป้าหมายในเรื่องการลงทุนการทำธุรกิจอะไรบางอย่างแล้วก็ความมั่นคงเกิดขึ้นค่ะความถูกต้องทางสังคมทางจารีตประเพณีนะใครยังไม่แต่งงานก็อาจจะมีแผนมั่นหมายแต่งงานเกิดขึ้นแต่ถ้าใครอยู่กันเป็นครอบครัวก็อาจจะ ยิ่งบอกเลยว่าเคารพ การตัดสินใจของแต่ละฝ่ายไม่เขาเรียกไม่ก้าวก่ายกันดีค่ะแบบนี้ดีค่ะคนเรามันอย่าไป บางเรื่องมันอย่าไปรู้ทุกเรื่องของกันและกันก็ได้นะขอให้พวกคุณไว้ใจกัน นะแค่นั้นแหละความรักมันก็ไปต่อแบบมีความสุขอาจารย์มองอย่างนั้นนะคะ มาดูฝั่งเขาบ้างนะคะ ฝั่งเขามีพลังงานไพ่อะไรเกิดขึ้นของเขามีไพ่ความเฉลียวฉลาด มีไพ่ The Magician เกิดขึ้นนะตัวเขาอ่ะอาจจะมีเรื่องการ เริ่มต้นงานใหม่บางท่านคนรักของท่านกำลังเคลียร์งานอยู่ กำลัง เริ่มงานใหม่ก็อาจจะต้องอยู่ในช่วงการปรับตัวนะอยู่ในช่วงของการ ที่จะต้องรักษาภาพลักษณ์ของตัวเองทำอะไรโน่นนี่นั่นอาจจะ คุยกับท่านน้อยลงแต่เมื่อเคลียร์เสร็จปุ๊บรีบเลย1เหรียญ1ถ้วยเลยค่ะ รีบกลับมาบอกรักว่าคิดถึง รีบโทรมารีบมาหาอะไรประมาณนี้เมื่อเขาเคลียร์ปัญหางานเขาเสร็จนะ ดูไพ่อนาคตความสัมพันธ์ค่ะ ขึ้น2ใบอาจารย์เปิดเลยนะคะโอเค Page of Coin เด็กถือเหรียญแล้วก็5ถ้วยค่ะอนาคตความสัมพันธ์เวลาอีกฝ่ายงอนหรือมีปัญหา ก็จะรู้แหละคุณงอนเรื่องอะไรก็จะมา เขาเรียกว่ารีบเข้าหาอาจารย์มองงั้นนะก็จะไม่ให้อีกฝ่ายต้อง คิดไปเองนานๆน่ะ มันจะสั่นคลอนความสัมพันธ์เหมือนกันนะคะเพราะฉะนั้น จะต้องแก้ไขแบบรวดเร็วค่ะ Chariot นะ อยู่ไกลแค่ไหนก็ต้องพยายามที่จะต้องมาทำให้อาจารย์เปิดเลยนะคะโอเคมาให้มันชัดเจนความสัมพันธ์นี้แหละนะเพราะฉะนั้นอนาคตจึงมองว่าไพ่ Chariot จึงเป็นเรื่องของการ เดินหน้าต่อไปอยู่แล้วม้าสองตัวมันก็ไปด้วยกันมันคนละสีก็แปลว่าท่านกับเขาก็มีอะไรที่ คิดไม่เหมือนกันได้แต่ก็ไม่แปลว่า อยู่ด้วยกันไม่ได้ไพ่สตาร์ก็เติมเต็มความสุขให้กันแบบ ชีวิตแบบชิลๆได้แล้วก็หกไม้มันก็คือปลายทางแห่งฝันหรือ victory ความสำเร็จพลังงานแสงสีทองนะความรักท่านก็จะ เป็นสีทองแบบนี้แหละนะคะไม่มีสีดำหรอกนะคะความรักไม่ใช่สีดำแต่เป็นสีทองก็คือความสุขอย่างมากมาย ในชีวิตรักของคนมีคู่นั่นเองนะคะโอเคเรามาต่อด้วยไพ่Miracle of Life จะบอกสถานการณ์ความรักของท่านว่ายังไงอีก ขอเปิดด้วย Miracle ค่ะ แบ่งปันนะคะไพ่ก็ยังบอกว่า ท่านทั้งสองมีอะไรที่ห่วงใยกันเสมอ มีอะไรก็แบ่งปันกันนะคะ แล้วก็เนื้อคู่เห็นไหมท่านกับเขาเป็นเนื้อคู่กันละ เป็นเนื้อคู่ภาพคนเต้นรำนะคะมีความสุขด้วยกันค่ะว้าว ยังมี passion แบบ เขาเรียกว่ามันคลั่งไคล้อ่ะเขียนว่าคลั่งไคล้นะมันคลั่งไคล้ในกันและกันอยู่แล้วอ่ะดีมากเลยค่ะ ความรักไม่ว่าจะคบกันนานแค่ไหนก็ไม่มีวันเบื่อหน่ายกันนะคะ แล้วก็ไพ่บอกว่าเทวดาคุ้มครองในความสัมพันธ์ของท่านเหมือนมีนางฟ้ามีเทวดา คอยที่จะกางปีกออกปกป้องในความรักความสัมพันธ์ของท่านอยู่เสมอ เห็นไหมแม้กระทั่งองค์เทพเห็นไหมพระแม่อุมาเนี่ย ท่านก็ยังแบบ เหมือนหนุนดวงความรักให้ท่านหนุนเรื่องเงินเรื่องงาน ให้ท่านอยู่เลยนะคะชาวมังกร ดีมากเลยอ่ะท่านมีพลังงานดีๆเลยว้าว เห็นไหมท่านกับเขาเคมีเข้ากันมากเป็นความรักที่มีความสุขมากๆค่ะ ถ้างั้นเรามาต่อด้วยข้อความที่เขาอยากจะบอกความในใจเขาอ่ะ อยากจะบอกชาวมังกรว่าไง เขาบอกว่า เขาเลือกท่านแล้วท่านเป็นคนเดียว ไม่มีใคร อื่นอีกอย่างเด็ดขาด This could be the one Latest เขาอยากหาเวลา ไปอยู่กับท่าน2 ต่อ 2นะคะเร็วๆเนี้ยเขาจะเดินทางมาหาท่านนะถ้าอยู่ไกลกันนะ อะไรก็ตามมันมีความรู้สึกอยู่แล้วว่าท่านกับเขาเนี่ยเขารู้สึกเลย เหมือนเป็นคนในอดีตชาติของกันและกันแน่นอนค่ะนี่คือความรู้สึกเขาเลยนะ เวลา มีท่านเนี่ยเขารู้สึกว่าปัญหาต่างๆมันสามารถก้าวข้ามได้ง่ายมากมันมีแรงผลักดัน นะคะแล้วเขาก็บอกว่า ความรักเนี่ยผมไม่มีวันจะพลัดพรากจากคุณหรอกเราไม่มีวันพลัดพรากจากกัน separation นะคะใบสุดท้ายค่ะเขาอยากจะบอกอะไรอีก เขาจะบอกรักท่านทุกวันไม่มีวันเบื่อหน่ายเลยนะเพราะท่านคือรักแท้ของเขานั่นเอง โอเคเรามาต่อด้วย ดวงคนโสดค่ะ พลังงานไพ่ดวงคนโสด ชาวมังกร ไพ่ขึ้น7เหรียญยิ้มแบบมีความสุขนะสุขอยู่บนกองเงินกองทองล่ะค่ะแบบนี้นะความสำเร็จในเรื่องของการงานการเงินปังมากๆเลยค่ะ อีกใบค่ะว้าวคนโสด ข่าวดีแล้วค่ะแบบนี้นี่ไง มีใครบางคนเข้ามาแล้วคนเนี้ยท่านยิ้มได้อะ ท่านรู้สึกว่าใช่คนเนี้ยใช่ละ มันจะมีพลังงานข้างในที่มันตอบรับ หัวใจท่านตอบรับและเปิดรับคนนี้เข้ามาในใจแล้วค่ะ ท่านมั่นใจมากเลยอ่ะ ราชินีดาบ ว่าคนนี้คือคนที่ใช่แน่นอน ท่านจะครองรักกันตราบนานเท่านานได้ท่านมั่นใจว่า พวกท่านจะไม่ปล่อยมือกันอะไรประมาณนี้คนนี้เข้ามาเนี่ยบางท่านก็เป็นรักต่างวัยแต่ก็ไม่ได้ มีปัญหาอุปสรรคในสัมพันธ์นะคะ คนเข้ามาอาจจะเป็นชาวธาตุดินพฤษภกันมังกร นะก็ได้ หรือลม นะตุลกุมเมถุนไฟเมษสิงห์ธนู ได้เลยที่เข้ามานะคะ แล้วยังไงอีกความสัมพันธ์นะคะ มีพลังงานไพ่อะนะคะอาจจะมองว่าดูว่านิ่งๆไพ่สี่ดาบขึ้นมาดูนิ่งๆแต่ดูนิ่งๆเพราะว่าการรอจังหวะและโอกาสบางอย่าง นะในการเปิดตัวได้นะคะ ใช่ต้องมีความชัดเจน นะคะจากที่ คนเราช่วงคบกันใหม่ๆก็ต้องมีการไตร่ตรองอาจารย์มองไตร่ตรองพิจารณาว่า เขาใช่ คนที่ใช่จริงหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยนะคะจากที่ก็ดูว่าเคมีเข้ากันดีอะไรประมาณนี้นะจากนั้นก็จะมีความคิดอยู่แล้วว่า อนาคตนานไปมันจะเป็นประเด็นปัญหาไหมเราจะเชื่อใจเขาได้ไหมก็มีความคิดแบบนั้นบ้างนะคะแล้วยังไงอีกมีความกังวลอยู่บ้าง แต่แล้ว ท่านก็สามารถเคลียร์ปัญหาต่างๆได้โดยการคุยกันค่ะอาจารย์มองงั้นนะเนี่ยคุยกันแล้วตัดปัญหาออกไป ก็เปิดใจกัน ก็จะเป็นคู่รักกันได้อาจารย์ขอเปิดเพิ่มอีกสัก5ใบได้เลยนะคะ พลังงานเหมือนยังมีความกังวลนะคะ ถึงแม้จะบอกว่าก็เปิดใจคุยแต่ก็ลึกๆก็ยังมีความหวาดระแวงกังวล ท่านอาจจะเคยอกหักผิดหวังมาก่อนแหละอาจารย์มองนะ แล้วเป็นยังไงเพราะท่านไม่อยากที่จะ อยู่คนเดียวแล้วก็ไม่อยากที่จะ เสียใครไปอีกแล้วในเรื่องของความสัมพันธ์ท่านอยากที่จะทนุถนอม ประคับประคองกันไปให้มันอยู่ตลอดรอดฝั่งนะคะไพ่ พระสังฆราชแล้วก็เจ็ดดาบนะไม่อยากมีอะไรที่เป็น เรื่องลับลมคมในอะไรก็ต้องเปิดทุกเรื่องอะไรประมาณนี้ขอพลังงานใบสุดท้ายอ่ะโอเคแล้วค่ะ หนึ่งถ้วยในที่สุดทุกอย่างมันเคลียร์ได้หมดแล้วล่ะค่ะคนนี้เข้ามา ช่วงแรกอาจจะหวาดระแวงแต่พอศึกษากันไปนานๆเอ้ยเขาก็มีคุณธรรมมีความจริงใจ นะสามารถเปิดตัวเราไม่ปิดบังแล้วอะไรประมาณนี้ นะคะก็คบกันแบบเปิดเผยก็เปิดใจได้เต็มที่สำหรับ คนโสดนะคะโอเคค่ะอาจารย์ขอจบการพยากรณ์เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะขอให้ชาวมังกรและทุกท่านมีความสุขค่ะสวัสดีค่ะ